Character ของผมนะครับผมการตอนเด็กก็คือก็เหมือนที่พี่ลุกเล่นไว้แหละคือเขามีความใจดีแต่เป็นคนกวนประสาทอะไรเงี้ยใจดีแต่กวนๆแต่ว่าบทที่เขาต้องซีเรียสหรือจริงจังก็จะแบบว่าจริงจังมากๆขี้โมโหอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนเฟี้ยวเราไม่ยอมใครแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราแบบใจดี
เราต่างกับดรีมเราไหม
ผมใจดีตลอดเวลา แล้วก็ขี้หงุดหงิดด้วย แต่เป็นคนใจดีครับคนใจดีเหมือนด้วยความแบบเราเป็นไทม์ไลน์ในอดีตอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันกันอย่างเช่นนักแสดงช่องของเราก็อยู่คนละตอนกับผมเขามีภารกิจของเขาผมก็จะเจอน้องคนนึงที่แบบเราเล่นคู่กันจุดเรื่องของผมก็คือหลักๆก็คือเราจะแบบมาเปิดตัวที่โรงเรียนด้วยความที่แบบว่า เราเป็นหนุ่มฮอตเอาพูดตรงคือไม่ทิ้งลายจากตัวจริงสักเท่าไหร่เป็นหนุ่มฮอตอยู่แล้วก็จะมี activity ที่กับเพื่อนมีซ้อมดนตรีมีจับเครื่องดนตรีบ้างอะไรครับแล้วก็มีซีนดราม่าเข้มข้นต้องฝากติดตามด้วย ซีนเมื่อกี้อะครับ ผมโดนตก น้องน่ารัก
อันนี้ความในใจจากเรา
พี่ผมแพ้เสียงในหัว
อ่ะไหนลองสมมติอันนั้นเป็นโทรศัพท์
ซีนต่อไปเนี่ยคือจะเล่าให้เห็นว่าทำไมผมอะถึงแบบฮอตขนาดนี้ซึ่งไม่ต่างอะไรจากตัวจริงเลยนะ ปะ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  คือแบบตัวจริงเป็นยังไงในละครก็เป็นอย่างนั้นเพราะผมฮอตเกินดูดิฮอตจัดไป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 
อันนี้ตัวต้นเรื่องอันนี้เราอะ ให้ผู้หญิงโดนตบเนี่ยเราอะ
แนะนำแนะนำ
เอา
แนะนำ
เรียกชื่อเรียกชื่อ
น้องจ๋า เขาบอกให้เรียกมา
อ้าว สวัสดีค่ะ
อะ
ไงบ้างตัวต้นเรื่อง เขาขำหนูเมื่อกี้ เธอขำเราเธอขำเราเมื่อกี้
เขาบอกว่ายิ้มให้น้องหน่อย ก็ยิ้มแล้วไงก็ทำไมต้องยิ้มแบบ
ก็เขาบอกให้ยิ้มแต่เธอขำ
มันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ตามนั้นค่ะตัวต้นเรื่องคนที่ทำให้หนูตกอยู่ในสภาพสะบักสะบอม ตลอดเวลา
พี่ต้องมีงานทำไงพี่ก็เลยต้องเป็นตัวต้นเรื่อง
คือจริงๆอะเรื่องมันไม่มีอะไรเลยมันจะไม่โดนถ้าเธอไม่วิ่งตามเรา
โทษครับ เดี๋ยวน้องไปถ่ายต่อนะเจอกัน
ใช่เจอกันค่ะ
ความยากง่ายใช่ไหมครับผมคิดว่าแล้วแต่เทคนิคแต่ละกองด้วยละกันที่นี่เขาจะเน้นความแบบว่าเราไม่ต้องเล่นเยอะละครนี่คือต้องเล่นให้มีความชัดมากกว่านี้นะอันนี้ก็ต้องชัดแต่เหมือนแบบ inside out อะครับตอนแรกผมมาทำผมก็ไม่ชินเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเรากำลังขึ้นมานะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกโอเคผ่านแล้วจริงป่ะพี่ผมขอดูใหม่อีกรอบหน่อย พี่ทำงานกับผมรู้สึกไงบ้างครับ
<laughs>
ครับผม
ดีดีเป็นคนตั้งใจทำงานว่าดูจากวันแรกแล้วโอ้โหก็ทำงานแล้วที่สำคัญเนี่ยเราแอบเห็นมีสคริปต์มาไหม สคริปต์เนี่ยจดมีปากกงปากกาหมดเนี่ยเราแอบเห็นเพื่อนเขาเป็นคนแบบมีความรับผิดชอบทำการบ้านดีเป็นไง
ครับ ขอบคุณครับ
เล่นก็ดีด้วยอย่างเงี้ยตาโศกเศร้าเล่นดราม่าได้เก่งเงี้ยครับ
โอ้โหพี่ขอบคุณครับ
ครับเห็นไหมอ่านขาดไหมเอามันไม่ดูเนี่ยนี่เรายังเห็นอยู่เลยเห็นไหม
ห้ามไปซูมนะครับผม
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเราแอบเห็นนี่เห็นไหมเป็นคนทำการบ้านเห็นไหมนี่คืออะไรอ่ะอ่านไม่ออกหรือต้องจดใหม่ไหมเนี่ยเห็นไหมการเดินเข้ามาโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพี่แอบเห็นปะ
หายเหนื่อยเลยครับพี่
เห็นไหม
ก็ประมาณนี้เห็นไหมขนาดผู้กำกับยังบอกว่าผมโปรเลย ผมเติบโตมาขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่เล่นน้ำอ่ะสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวฉากต่อไปดีมจะไปทำอะไรฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับผม Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก